แต่ว่าจังสี่ได้เพิ่นบอกว่าผีบ้านี่บอกเลขถือดีดีๆเด้ยายเบิงเลขสิออกตัวใดงวดสิมานี่
ห้าแปดอุ้ย
<laughs> ถ้ามันออกอีหลีจังไหน
ถ้าบ่ถึงหาแปดน้ำขาหอดสารคาม
เออขายหน้ามาเลยแล้วว่าทุกเบิด
บอก
ครับผมพี่น้องอยู่ภายรอบนอกซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาตอนนี้หมอลำสิ่งน้ำยาวของเฮาเบิดบ้าละแล้ว <laughs> เบิดบ้าละช่วงนี้พอๆกับโชว์เต็มรูปแบบของหมอลำใจเกินร้อยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับหน้าเวทีครับเดินทางเป็นแรงใจ ให้กับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยสำหรับค่ำคืนของวันนี้ครับ ขอบคุณทีมงานพระประแดงโปรโมชั่นครับให้ความเมตตากับหมอลำใจเกินร้อยได้มีโอกาสนำคาราวานความสุขมอบให้พี่น้องแฟนๆในเขต มีนบุรีครับพี่น้องกรุงเทพมหานครพี่น้องเฮ้าคนอีสานทำการทำงานอยู่เมืองหลวงเมืองใหญ่สู่การสู่งานครับมือนี้นะครับหมอลำใจเกินร้อยได้มีโอกาสนำผลงานการแสดงครับมอบความสุขให้พี่น้องทิมความเมื่อยความล้าไว้ห้องไว้เฮือนเมื่อนี้ออกมามวนนาห่านนาเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับกับเอกลักษณ์วัฒนธรรมหมอลำหมอแคนค่ำคืนนี้ครับมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับพี่น้องที่เดินทางมาหอดมาถึงแล้ว เข้าสู่สถานลานเพลินได้เลยนะครับทุกระบบพร้อมแล้ว ที่จะมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงหน้าห่านหน้าเวทีมาให้กำลังใจค่ำคืนของมือนี้ครับจากบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบ้านโนนสะแบงตำบลขามเลียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามด้วยการนำทีมของพระเอกหมอลำใจเกินร้อยพระเอกบอยศิริชัยภายใต้การสนับสนุนโดยบริษัทเฮเวลี่ดีไลท์จำกัดสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์และการตลาดทุกประเภท เครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แจกทองทุกงานหมอลำกับสูตรใหม่หอมน้ำผึ้งสิบบาท ครีมที่เธอต้องมีเจลครีมสีจันทร์ช่วยให้ผิวชุ่มชื่นยาวนานเจ็ดสิบสองชั่วโมง บอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อคนรักสุขภาพของเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการบัดนี้นำพาพี่น้องแฟนๆเข้าสู่บรรยากาศการแสดงศิลปวัฒนธรรมหมอลำร่วมสมัยหมอลำใจเกินร้อยได้ณโอกาสนี้เชิญครับ อรหังพุทโธ โพธิชโย เสยยคุโน โพธิสโต มหาลาโภ ปิยังมะมะ ภาวันตุโนโหตุสัพพะทา สาธุหน่อมจอมถ้ำพุทธบาท หลัตตานั่งเลิศลำคุณแก้วหน่วยสาม สาธุเด้อพอพาสุขผู้เลิศลำ พอพาเสริมผู้ใสสอง สามพระองค์พี่น้องฤทธีกาสง่างาม ลูกขออัญชุลีน้อมว่อนภาษาให้หลิงลำ หมอลำใจเกินลอยขอพรเจ้าให้เบิ่งแง่งแน่เด้อ
โอ้ยไม่ไม่ฝ่าห้องละน้อไม่ไม่นักน้ำใจแท้เราเอ่ย น้องเอ๋ยเสยสมงามน้อปานนี้แถลงทีน้อควมในสวยผ้าไหมมาอ่อนน้อมถ่อมวาจาวาจีตานน้อมข้าวันให้วันยินทะเด น้องเอ๋ยพี่นี่มาแต่โดนนี้มาเพาะสีนอนวลใหญ่ ขอเปิดใจนอกไข่แจ้งเบิกบานแย้มในหรือไทยน้องละไม่บกพ้นใครทะเด น้องเอ๋ยทำเชยเมยน้อปานนี้น้องอย่ายีดวงหรือไทยขอภาษาเป็นพยานขอสาบานเป็นตนเขา ขอมาเอาให้เป็นลูกเป็นหลาน
ฟังคำจาตานจากพี่ชายน้องไป บ่เป็นเพิ่งมาพบเห็นก็สาบานฝากเป็นลูกหลานให้เป็นพยานส่องดวงใจพระใสกราบกรานยานแต่มาตัวกลัวใจอายนั้นเห็นบ่สำคัญ แล้วมา เปลี่ยนแปลง
โอเดพะนางเอ๋ยพะนางเอ๋ยพี่นี่มาน้อยเห็นน้องน้อยเห็นน้องเนื้อทองเจ้าเนื้ออุ่นอยากถามคุณแท้ละเจ้ามีแฟนเขาไปละนาง ไปละนางมีแฟนเขาไปละนางหากบ่มีผู้สอนสินำตอนแม่เนื้ออุ่นหากแม่คุณ นอนเดี่ยวสินำเกี่ยวนอนน้ำกายสเดพนางเอ๋ยละจังว่าแก้มไม่ไม่ข้าวใสใสเทละนอ
โอเดพี่ชายเอ๋ยพี่ชายเอ๋ยเสยสำงามได้ยินกอง ได้ยินกองยอยองแกมารามอายคนงามอย่าปากหวานว่าจ ตานเป็นคำคม เป็นคำคมสมจะเว้าเป็นอยู่บ่คันสิย่อก่อนเกี่ยวถ้าก่อนเกี่ยวแม่นชายเดียวหรือว่าบ่ยานแต่ย่อคำหวานมาจากตานเซลนี นวลนารีอนงน้อยต้องถอยห่างเกี่ยวบ่วางบ่หลบหนีแม่นมาดีหรือว่าบ่ โอ ละนอ
หอดยามดีดิถีตั้งสงกรานต์เบิกมือมงคล ทั่วทิศย่นสารทิศนิมิตหมายหนึ่งเดียวนั้น คนน้องนั้นเนื่องกันเขาได้มาเน่าจนหอดบอนหลวงพ่อพระใสลูกอ่อนซ้อนนพกรขึ้นยังย่อไว้วางเสียงสาธุ
ย่อพระกรนบยังเจิมวางเสียนย่อถูกเทียนสักการะบูชา ย่อบายสีถวยองค์พระปฏิมา ถวยศรัทธามายอยังว่ากังเกิดน้อมว่าสาธุเด้อ น้อมว่าสาธุเด้อองค์หลวงพ่อพระไสยสถิตบนวัดโพชัย ให้เราได้ว่าบูชา
หลวงพ่อพระใส ย่อยองในบารมีว่าสาธุเดอมาตุ้มเกสีฝูงข้าอย่ามีเรื่องมองมาไกล น้อมสการะแนมใสเหลื่อมสมซื่อว่าใส ใจเกินร้อยร้อยเรียงดวงใจ หลวงพ่อพระใส ศรัทธาเหลือ เกิน
บรบนวันที่ประเพณีหดส่งลงได้หลวงพ่อพระใสที่วัดโพชัยอำเภอเมืองหนองคาย
สงกรานต์เย็นซื่นทุกปีฐานีเองนี้เราเลยต่างก็ยึดถือเป็นคลองคู่เมืองสืบไปหมอลำใจเกินร้อยน้ำห้อยตำนานพระใส เย็นซื่นสืบไปประเพณีสงน้ำไทย ลา ให้อยู่ดีลูกวอนหลวงพ่อสู้ซอยสิบนิ้วน้อยใจเกินร้อยวอนวานนำโซ ถิ่นพงไพรที่ใดขอจงมั่นคง ให้อยู่ยืนยงใจเกินร้อย ขอ พร พระไสย
ขอนอบน้อมไหว้ก่อนพระไตรรัตน์ องค์พุทธปฏิมามหิศร นามพระใสหรือเรื่องลูกยอก่อน ใจเกินร้อยลูกขอพรบารมี สวัสดีครับ